สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับสวัสดีช่วงบ่ายๆนะครับ ของวันที่สามเดือนกุมภาพันธ์สองพันโอ้วันที่สองแล้วครับเนาะโอ้วันที่สอง เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับตอนนี้ก็ อ่า กำลังพาทีมงานครับเช็ครถเช็คล่างครับมื้ออื่นจะออกเดินทางครับผม อ่าจะออกเดินทางไปที่ อมตะนครวัดศรีเนาะครับเนาะแม่นบ่เจ้าหน้าที่
แม่นครับ
เช็ครถเช็คล่างเรียบร้อยแล้วบ่
เช็คแล้วครับ
โอเคครับเช็ครถเช็คยางเช็คล่มเช็คยางทุกสิ่งทุกอย่างครับอ่ามันต้องเช็คตัวไว้ตัวมื้อนี้ครับ มื้ออื่นมากก็ถึงเวลาก็ต้องไปรถครับแล้ว อ่าตอนนี้กำลังทีมงานเรากำลังเช็ครถเช็คล่าครับเตรียมพร้อม ออกเดินทางสู่เมืองชลบุรีเหมือนเดิมครับอมตะนครวัดศรี อ่านี่ครับ อากาศที่กุรังช่วงบ่ายๆช่วงร้อนๆของวันที่สามเดือนกุมภาพันธ์สองร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ อ่าช่วงนี้ก็เริ่มสิ ห่อนแล้วนะครับเด้ออ่า เย็นแน่กับช่วงค่ำนะครับเด้อช่วงนี้ก็อากาศก็จะร้อนไป เริ่มร้อนนะครับ เป็นไงครับทั้งชลบุรีทั้ง กรุงเทพกรุงไทยเฮาอ่า อากาศ เพียงไรครับอากาศห่อนบ่ครับ เพราะว่าคิวงานช่วงนี้เฮามีแต่ผมได้ชลบุรีแล้วก็กรุงเทพครับสมุทรปราการนะครับ นี่แค่นี้ละ นะครับมีแต่ เอ่อแล้วก็มีออกมาทางนอกเนี่ยก็เป็น ไอ้ปราจีนบุรีเนาะครับเนาะวันที่เจ็ดเนาะปราจีนบุรีสองหมื่น วันที่เจ็ด ครับ ครับบรรยากาศที่โกดังไซซาวอุบลไซซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ รถจอดเต็มครับบางหน่วยก็เริ่มออกงานไปเมื่อเช้านี่แหละครับ บางหน่วย บางหน่วยก็ออกไปแล้วบาง หน่วยก็อยู่ในโกดังครับผมนี่ นี่นะครับ ท่ามกลางอากาศร้อนๆวันนี้ ผู้เริ่มห่อนแล้วเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ยแล้วร้อนแล้วหนาวค่ำมากกับซีเย็นๆแน่ พอตอนเที่ยงมากก็ร้อนครับผม อ่านะครับทีมงานเขากำลังเช็ครถเช็คล่าเตรียมความพร้อมออกสู่งานอีกนะครับ งานวันที่สี่ก็อยู่ อมตะนครอยู่ที่ห้าก็อยู่ผลแถวสมุทรปราการเนาะครับเนาะ ส่วนวันที่ เจ็ดเขาก็อยู่ปราจีนที่แปดบ่มีงานที่หกบ่มีงานที่ เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองครับคิวงานอยู่กรุงเทพแต่ว่าบ่ทันฮู้ว่าสิอยู่หม่องใดแน่ครับ อ่าแล้วฮู้หม่องก็สิ แจ้งข่าวแจ้งข่าวให้ เอฟ ซี ทุกท่านฮู้เนาะครับเนาะบาง F บางคนบาง เอฟ ซี ก็จะฮู้ดอกมั้งครับว่าอยู่ไสน่ะแต่ว่าทีมงานเรายังบ่ฮู้ว่าสิได้ไป บ่เพิ่นก็บอกแต่คิวมื้อซื่อแต่ว่า สถานที่ยังบ่ทันบอกเนาะครับเนาะบอกแต่วันที่สี่กับวันที่ห้าเนาะ วันที่สี่นี่ก็คืออมตะนครวัดศรีวันที่ห้าก็แถวบางปูนะครับ แถวอ่าสมุทรปราการเนาะครับเนาะ อ่านะครับ หลังจากพักมาวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดที่หนึ่งอ่าที่สองวันนี้เป็นมื้อที่สี่แล้ว อ่ามื้ออื่นเช้าก็ เตรียมพร้อมทีมงานออกเดินทางสู่ชลบุรีครับผมแน่ นะครับทีมงานเฮาก็เช็ครถเช็คล่าเรียบร้อยแล้วพร้อมจะออก สู่ชลบุรีแล้วครับเนาะอ่า เมื่อคืนนี้ ก็มีงานไอ อยู่บ้าน หินเหล็กไฟเนาะครับเนาะเปิดป้ายบริษัทใหม่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับเพิ่นก็เอาศิลปินผู้ไทยมาเฉลิมฉลองเนาะครับเนาะส่วนทีมงานเฮาอยู่ไกลครับอยู่บนราชธานีก็ได้บ่ได้ไปหรอกครับมันไกลครับคันอยู่ไกลๆก็พอสิไปอยู่ครับอยู่นี่อยู่ ทีมงานเฮาอยู่อุบลเบิดก็ได้บ่ได้ไปเนาะครับเนาะฮะ ก็ดีใจนำเพิ่นครับอ่าสิ เปิด บริษัทใหม่ครับ เพิ่นก็ให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองครับ ขายของได้ละขายของได้หลายนะครับเนาะแล้วก็หางานให้ทีมงานเฮาได้หลายนะครับเนาะอ่า นี่ครับ งานแสงทองเฮาก็เริ่มตั้งแต่วันที่สี่ไปแล้วครับเด้อ สี่ไปอีกพุ่นละฮอด กะเดือนกุมภาพันธ์ก็สิหลายงานอยู่เนาะครับเนาะ สำหรับเดือนกุมภาพันธ์เฮาก็ฮู้แต่คิวงานเดือนกุมภาพันธ์เนาะครับเนาะ แต่ว่าวันที่เก้าฮอดวันที่สิบสองนี่ยังบ่ฮู้สถานที่นะครับเด้ออ่าถ้ามีสถานที่ที่ไหนก็จะแจ้งไป อ่ากับ เอฟ ซี ก็สิตามไปเบิ่งเนาะครับเนาะอยู่หม่องใด อืม ช่วงนี้อากาศร้อนอากาศหนาวครับดูแลสุขภาพเรื่อยๆครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ส่วนอยู่บนเฮาอยู่บนกะ กลางเว้นมาสิฮ้อนครับตอนเที่ยงตอนบ่ายมาฮ้อนครับ ตอนแลงตอนเช้าก็สิเย็นๆแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะครับผมนี่แหละครับอากาศเปลี่ยนแปลง ช่วงนี้ก็ฝนบ่ทันบ่ตกแล้วครับเรื่องเงียบอยู่ เออบ่ว่าตกมื้อเช้านี่ตกอยู่ดินดินอยู่ครับดินนิดหน่อยครับนิดๆหน่อยๆครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวร้อน ถ้าอากาศเมื่อไหร่ร้อนก็ผมว่าฝนจะน่าจะตกครับ ฝนน่าจะมาเร็วปีนี้เนาะครับเนาะ เพราะมันร้อนเร็วครับช่วงนี้เริ่มร้อนนะ เวลาเขาไปตั้งเวทีไป แห่งสีร้อนเนาะครับเนาะ อ่ะอาจารย์รถดีครับอาจารย์ดีตอนนี้เอาไปเอาไปยังไปเชื่อมเหรอครับด้วยจังไง กักกระบาดเฮา ตอนนี้พังเฮาก็ซ่อมเนาะ นี่ครับอาจารย์รถดีเรากับ หาซ่อมแซมเช็ครถเช็คล่าครับก่อนออกการออกงานครับอ่า หากับเช็คไปก่อนหาไปหันไปนี่เป็นยังมาเฮาจังจะได้ ดูเนาะครับเนาะอ่าเดี๋ยวผมไปเช็คลุ่มเช็คยางไว้ อ่านะครับ อ่ะขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ